สิ่งที่ผมจะเปิดเผยต่อไปนี้อาจฟังดูเหลือเชื่อ เงินไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำให้หาเศรษฐีร่ำรวย แต่เป็นนิสัยลับๆที่พวกเขากำลังปกปิดจากคุณพวกเขาไม่อยากให้คุณรู้ เพราะถ้าคุณรู้คุณก็จะเริ่มเล่นเกมเดียวกับพวกเขาและองค์ถามตัวเองดูสิครับว่าทำไมคนเพียง สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ที่ใช้ชีวิตอย่างที่ปรารถนาจริงๆ ในขณะที่คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตไปวันๆ โดยหาเหตุผลมาแก้ตัวว่าทำไมถึงทำไม่ได้ มันไม่ใช่เพราะขาดโอกาสไม่ใช่เพราะขาดความฉลาด แต่เป็นเพราะขาดนิสัยนี้เองจุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดในชีวิตผมเกิดขึ้นเมื่อผมเข้าใจว่าการตัดสินใจคือพลังนานมากแล้ว ที่ผมคิดว่าตัวเองตัดสินใจแต่ความจริงแล้ว ผมแค่เลือกจากตัวเลือกที่ปลอดภัยตัวเลือกที่ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตของผมเลยยอการตัดสินใจที่แท้จริงนั้นแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงคนส่วนใหญ่ ใช้ชีวิตโดยคิดว่าตัวเองตัดสินใจแต่แท้จริงแล้ว พวกเขากำลังเลือกจากสิ่งที่คุ้นเคยจากสิ่งที่อยู่ในงบประมาณจากสิ่งที่ไม่เสี่ยง และนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ชีวิตของพวกเขาไม่เคยเปลี่ยนแปลงอะไรยอผมจำได้อย่างชัดเจน ตอนที่ผมทำงานดับเพลิงที่โทรอนโตมันเป็น งานประจำที่มั่นคงเงินเดือนน้อยแต่ก็พออยู่ได้ผมไม่ได้เรียนสูง ไม่มีวิสัยทัศน์ ในอนาคต และพูดตามตรงผมไม่เชื่อว่าตัวเองจะทำอะไรได้มากกว่านั้น จนกระทั่งวันหนึ่งมีหนังสือเล่มหนึ่งมาอยู่ในมือและทำให้ผมคิดถึงสิ่งที่ไม่เคยคิดมาก่อนเลยยอนั่นคือถ้าผมตัดสินใจเปลี่ยนแปลงงอแม้จะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ในจังหวะนั้นเองที่ผมลาออกจากงานที่มั่นคงและก้าวเข้าสู่ดินแดนที่ไม่คุ้นเคย ผมตัดสินใจเปิดบริษัททำความสะอาด ผมไม่รู้เรื่องธุรกิจ ไม่เคยเรียนด้านบริหาร ไม่มีเงินทุน ที่จะลักลงทุนสิ่งที่ผมมีก็แค่การตัดสินใจที่ชัดเจนและไม่เปลี่ยนแปลงงอและแล้วสิ่งที่น่าทึ่งก็เกิดขึ้นในปีแรก บริษัทที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้นั้นทำให้ผมมีรายได้มากกว่า หนึ่งแสน ดอลลาร์รัฐและองค์หยุดคิดดูนะครับว่าคนที่ไม่ได้เรียนสูง ไม่มีประสบการณ์ ไม่มี connection และไม่มีเงินทำเงินได้ขนาดนี้ในเวลาอันสั้นได้อย่างไรคำตอบนั้นง่ายมากครับ เพราะเมื่อคุณตัดสินใจอย่างแท้จริง สถานการณ์รอบตัวคุณก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงงอไปเองจะมีคนเข้ามาไอเดียใหม่ๆ ก็จะผุดขึ้นมาโอกาสต่างๆ ก็จะเชื่อมโยงกันทุกอย่างนี้ไม่ได้เกิดขึ้นก่อนการตัดสินใจ แต่จะเกิดขึ้นหลังจากการตัดสินใจแล้ว ผมเห็นคนมากมายพูดว่า ผมจะเริ่มต้นเมื่อมีเงิน ผมจะไปเที่ยวเมื่อมีเวลาว่าง ผมจะเปิดธุรกิจของตัวเองเมื่อทุกอย่างพร้อม และความจริงก็คือช่วงเวลานั้น จะไม่มีวันมาถึงสิ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่ ติดอยู่คือการรอคอยเงื่อนไข ที่เหมาะสมเงินไม่ได้มาเร็วเวลาไม่ได้ว่างเร็วความมั่นใจ ไม่ได้ปรากฏก่อนคุณต้องตัดสินใจก่อนแม้ จะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนี่เป็นหนึ่งในบทเรียนสำคัญที่ผมได้เรียนรู้ขณะที่ผมรอสัญญาณต่างๆ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอแต่ในทันทีที่ผมตัดสินใจเกม ก็เอ เปลี่ยนไปและสิ่งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องการตัดสินใจครั้งใหญ่ แต่ใช้ได้กับทุกเรื่องคุณเคยเลื่อนความฝันออกไปกี่ครั้งแล้ว เพราะไม่รู้ว่าจะทำให้สำเร็จได้อย่างไร บางทีคุณอาจอยากเปิดบริษัทเขียนหนังสือย้ายเมืองเริ่มต้นความสัมพันธ์ หรือแม้แต่เลิกกับความสัมพันธ์ ที่ไม่เป็นผลดีเหตุผลที่คุณยังไม่ได้ทำก็เหมือนเหมือนกันเสมอนั่นคือขาดการตัดสินใจที่แท้จริงมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่ามีคนน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มีเป้าหมายที่เขียนไว้อย่างชัดเจนและในจำนวนนั้นมีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่ตัดสินใจอย่างแน่วแน่ที่จะก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่กลุ่มคนส่วนน้อยนี้เป็นกลุ่มคนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดและองค์คิดดูนะครับตอนที่จอห์น เอฟ เคนเนดีพูดว่ามนุษย์จะไปเหยียบดวงจันทร์ไม่มีใครรู้ว่าจะทำอย่างไรแม้แต่บรรดานักวิทยาศาสตร์ชั้นนำในยุคนั้นก็ยังไม่มีคำตอบแต่เขาก็ตัดสินใจและการตัดสินใจครั้งนั้นก็เปลี่ยนแปลงงอประวัติศาสตร์เมื่อผมคิดถึงเรื่องนี้ผมก็จำได้ว่าผมเองก็เกือบจะถอยหลังกลับไปหลายครั้งแล้วมันง่ายกว่าที่จะทำงานดับเพลิงต่อไปสบายกว่าที่จะ อยู่ในความธรรมดาปลอดภัยกว่าที่จะเชื่อว่ามันไม่ใช่สำหรับผมแต่ผมก็ตัดสินใจและการตัดสินใจครั้งนั้นเองที่สร้างเส้นทางที่ผมไม่เคยคิดมาก่อน ดังนั้นผมอยากจะถามคุณคำถามหนึ่งคุณได้ตัดสินใจอย่างแท้จริงหรือแค่เลือกสิ่งที่ปลอดภัย ถ้าคุณมองย้อนกลับไปในชีวิตคุณตอนนี้คุณจะเห็นว่าความสำเร็จทุกอย่างที่คุณเคยได้มานั้น เกิดจากการตัดสินใจที่ชัดเจนมันไม่ง่ายเพราะการตัดสินใจต้องใช้ความกล้าต้องเชื่อโดยที่ไม่เห็นต้องไว้ใจโดยที่ไม่มีหลักประกันต้องละงอมือทำโดยที่ไม่รู้ว่าขั้นต่อไปจะเป็นอย่างไรแต่หนอ อันแหละคือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงงอทุกอย่างเมื่อคุณตัดสินใจคุณก็เปลี่ยนแปลงงอตัวเองจากภายในและโลกก็เริ่มตอบสนองต่อเวอร์ชันใหม่ของคุณมันเหมือนกับว่าจักรวาลกำลังโค้งคำนับต่อจิตใจที่แน่วแน่ผมชอบที่จะจำไว้ว่าการตัดสินใจไม่ใช่แค่การพูดว่าจะทำอะไรการตัดสินใจคือเมื่อคุณตัดตัวเลือกอื่นๆทิ้งไปเมื่อไม่มีทางกลับเมื่อทางเดียวที่เป็นไปได้คือการก้าวไปข้างหน้านี่คือนิสัยต้องห้ามที่เหล ห้ามหาเศรษฐีเชี่ยวชาญพวกเขาตัดสินใจเร็วและงือมือทำและแก้ไขไปเรื่อยๆพวกเขาไม่หยุดชะงักเพราะความลังเลไม่รอความมั่นใจอย่างที่สุดไม่แอบซ่อนตัวอยู่เบื้องหลังข้ออ้างที่ว่ายังไม่ถึงเวลาและบางทีคุณอาจกำลังสงสัยว่าจะนำไปใช้ได้อย่างไรตอนนี้เลือกพื้นที่หนึ่งในชีวิตของคุณที่กำลังติดขัดสิ่งที่คุณรู้ว่าคุณต้องการเปลี่ยนแปลงงออย่ารอเงินรอแรงจูงใจรอการสนับสนุนจากผู้อื่น ตัดสินใจเดี๋ยวนี้การตัดสินใจคือตัวกระตุ้นที่เปิดประตูทุกบานแม้แต่ประตูที่คุณยังไม่รู้ว่ามีอยู่ด้วย ยอซ้ำผมเคยประสบกับเรื่องนี้และนั่นเป็นเหตุผลที่ผมสามารถยืนยันได้อย่างมั่นใจว่าสิ่งที่แยกคนที่ประสบความสำเร็จอย่างเหลือเชื่อออกจากคนที่ยังคงฝันอยู่ก็คือนิสัยง่ายๆแต่ทรงพลังนี้เองนั่นก็คือการตัดสินใจมีนิสัยหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยเรียนรู้แต่คนที่ประสบความสำเร็จในระดับสูงนั้นพวกเขาดูแลมันราวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันแทบจะเป็นความลับที่ถูกเก็บไว้อย่างมิดชิดเพราะคนที่ค้นพบมันจะก้าวไปสู่อีกระดับหนึ่งนิสัยนั้นก็คือการตัดสินใจอย่างรวดเร็วแน่วแน่และไม่เปลี่ยนใจคนส่วนใหญ่มักจะลังเล คิดมากวิเคราะห์ความเสี่ยงทุกอย่างขอความเห็นจากคนรอบข้างและสุดท้ายก็ปล่อยโอกาส ให้หลุดมือไปในขณะที่เหล่ามหาเศรษฐีได้เรียนรู้แล้วว่าความลังเลนั้นมีค่าใช้จ่ายสูงและนั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขาเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วพวกเขารู้ว่าความลังเลทำให้ติดขัด ในขณะที่การตัดสินใจสร้างการเคลื่อนไหวนโปเลียนฮิลเขียนบางสิ่งบางอย่างที่สร้างความประทับใจอย่างลึกซึ้งต่อมุมมองของผมเกี่ยวกับเรื่องนี้เขากล่าวไว้ว่าคนที่รู้ว่าต้องการอะไรและตัดสินใจอย่างแน่วแน่มักจะประสบความสำเร็จเพราะโอ และก็จะเปิดพื้นที่ให้กับคนที่รู้ว่าตัวเองกำลังจะไปไหนประโยคนี้ไม่เคยหลุดออกจากความคิดผมเลยยอเพราะผมรู้ว่า นั่นคือสิ่ง ที่ผมไม่ได้ทำก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตผมมัวแต่รอการยอมรับจากคนอื่นอยากได้คำตอบทุกอย่างก่อนที่จะก้าวไปข้างหน้ามองหาหลักประกันที่ไม่มีวันมาถึงและนั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมติดอยู่กับที่คุณเคยหยุดคิดบ้างไหมว่าคุณเคยเลื่อนการก้าวไปข้างหน้ากี่ครั้งแล้วเพราะไม่แน่ใจว่าเส้นทางจะเป็นอย่างไรความคิดที่ดีๆกี่อย่างที่ตายไปกับคุณแล้วเพราะไม่มีเงินเพียงพอเพราะไม่รู้ว่าจะ เริ่มต้นจากตรงไหนเพราะรอเวลาที่สมบูรณ์แบบ นี่คือประเด็นสำคัญมหาเศรษฐีไม่รอพวกเขาตัดสินใจและงือมือทำแม้จะไม่มีชิ้นส่วนทั้งหมดของปริศนาและเมื่อพวกเขาตัดสินใจเส้นทางก็เริ่มปรากฏขึ้นผมเองก็เคยประสบกับเรื่องนี้ตอนที่ผมตัดสินใจเปิดบริษัทแห่งแรกของผมถ้าผมรอจนกว่าจะรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับธุรกิจผมคงเลิกไปก่อนที่จะเริ่มถ้าผมรอจนกว่าจะมีเงินทุนผมคงไม่เคยเปิดประตูแต่เมื่อผมตัดสินใจแม้จะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรก็มีคนเข้ามาไอเดียต่างๆก็ปรากฏขึ้นโอกาสที่ผมไม่เคยคิดมาก่อนก็เริ่มเข้ามาหาผมมา นั้นไม่ใช่เวทมนต์แต่เป็นผลลัพธ์จากจิตใจที่หยุดลังเลและเริ่มมีความมุ่งมั่นนิสัยนี้ถูกเรียกว่า ต้องห้ามเพราะมันขัดกับทุกสิ่งทุกอย่างที่คนส่วนใหญ่เรียนรู้มาจากโรงเรียนหรือที่บ้านตั้งแต่เด็กๆเราถูกฝึก ให้ระมัดระวังไม่เสี่ยงรอคำสั่งระบบการศึกษาไม่เคยสอนเราให้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดตรงกันข้ามมันทำให้เราเคยชินกับการเชื่อฟังคำสั่งขออนุญาตเชื่อว่ามีคนบางคนที่จะบอกเราว่าต้องทำอะไร ดังนั้นคนจำนวนมากจึงเติบโตมาด้วยความไม่มั่นใจมักจะแสวงหาการยอมรับและมักจะสงสัย ในสัญชาตญาณของตัวเองเสมอแต่ เมื่อคุณพัฒนานิสัยการตัดสินใจด้วยตัวเองชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงทันใดนั้นคนรอบข้าง ก็เริ่มสังเกตเห็นสิ่งที่แตกต่างในตัวคุณพวกเขารู้สึกถึงความมั่นคงในน้ำเสียงของคุณความชัดเจนในก้าวเดินของคุณความมั่นใจในสายตาของคุณและนั่นจะดึงดูดความเคารพดึงดูดโอกาสดึงดูดแม้แต่คนที่เคยสงสัยคุณตัดสินใจก็คือการควบคุมชีวิตของคุณและนั่นคือสิ่งที่ทำให้คนที่เคยชินกับการเชื่อฟังหวั่นกลัวหลายคนถามว่า ถ้าผมผิดล่ะถ้าทุกอย่างล้มเหลวละแต่คุณเคยหยุดคิดบ้างไหมว่าความลังเลนั้นเป็นคอวอ หามผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่กว่าคุณเคยเสียอะไรไปบ้างแล้วเพราะไม่งือมือทำประตูบานไหนปิดนงอไปเพราะคุณช้าเกินไป ความผิดพลาดสามารถแก้ไขได้แต่ความลังเลทำให้หยุดชะงักสิ่งที่แยกผู้ชนะออกจากผู้ที่แค่เอาตัวรอดได้ก็คือคนกลุ่มแรกเลือกที่จะเสี่ยงที่จะทำผิดพลาดขณะเคลื่อนไหวมากกว่าที่จะหยุดนิ่งและรอคอยเงื่อนไข ที่ไม่มีวันมาถึงและองค์คิดถึงบุคคลสำคัญอย่างสตีฟ จ็อบส์เขาไม่ได้รอให้สินค้าสมบูรณ์แบบก่อนที่จะเปิดตัวเขาตัดสินใจและงือมือทำและปรับปรุงไปเรื่อยๆความคิดแบบนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอารมณ์รถ ให้กลายเป็นบริษัทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกมันไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบแต่เป็นการตัดสินใจและถ้าคุณมองไปที่ชีวิตของคนที่มีความสำเร็จมากที่สุดคุณจะเห็นรูปแบบเดียวกันนั่นคือการตัดสินใจที่รวดเร็วแน่วแน่และมีความมุ่งมั่นถ้าคุณต้องการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณต้องปลูกฝังนิสัยนี้เริ่มต้นเล็กๆถ้าจำเป็นแต่ต้องเริ่มตัดสินใจบางอย่างในวันนี้ โดยไม่ต้องรอความแน่นอนแค่มีความมั่นใจว่านี่คือสิ่งที่คุณต้องการและเมื่อคุณรู้สึกถึงน้ำหนักของการตัดสินใจครั้งนี้คุณจะรู้ว่าทุกอย่างเริ่มเคลื่อนไหวไปในทิศทางที่ดีขึ้นนี่คือนิสัยที่เหล่ามหาเศรษฐีกำลังปกปิดไม่ใช่เพราะมันเข้าไม่ถึงแต่เพราะคนส่วนใหญ่ไม่กล้าเชื่อว่าสิ่งที่ง่ายๆแบบนี้จะเป็นกุญแจสู่ชีวิตที่ยอดเยี่ยมทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลสั่นสะเทือนในความถี่เฉพาะไม่มีอะไรหยุดนิ่งสิ่งเหล่านี้คือกฎของธรรมชาติทุกอะ อย่างเคลื่อนไหวทุกอย่างสั่นสะเทือนอย่างต่อเนื่องสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ก็คือตัวเราเองก็เป็นพลังงานที่กำลังเคลื่อนไหวและสิ่งที่เราคิดกำหนดความถี่ที่เราเชื่อมต่ออยู่มันเหมือนกับว่าจิตใจของเราเป็นสถานีวิทยุถ้าคุณปรับความถี่ต่ำคุณจะได้รับสัญญาณในช่วงนั้นเท่านั้นถ้าคุณเปลี่ยนไปเป็นความถี่ที่สูงขึ้นคุณจะเริ่มได้รับข้อมูลไอเดียและโอกาสต่างๆที่ไม่เคยมีมาก่อน ผมได้เรียนรู้เรื่องนี้ด้วยตัวเองมีช่วงเวลาหนึ่งที่ผมรู้ว่าการตัดสินใจของผมไม่สามารถขึ้นอยู่กับสิ่งที่ผมเห็นหรือสัมผัสได้ เพียงอย่างเดียวผมต้องเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ผมรู้สึกและสิ่งที่ผมเชื่อภายในเพราะนั่นคือสิ่งที่กำหนดความถี่ที่ผมสั่นสะเทือนมันเหมือนกับเวลาที่คุณปรารถนาความร่ำรวยแต่ยังคงคิดถึงความขาดแคลนนอคุณอาจพูดว่าคุณอยากได้เงินมากขึ้น แต่ถ้าจิตใจของคุณยังคงยึดติดกับค่าใช้จ่ายที่ค้างชำระหนี้สินความกลัวที่จะสูญเสียความถี่ของคุณก็คือความขาดแคลนนอและผลลัพธ์ก็เรียบง่ายคุณจะดึงดูดความขาดแคลนเข้ามาอีกผมจำได้ตอนที่ผมเริ่มทำธุรกิจผมไม่รู้ว่าจะหาลูกค้าได้อย่างไรจะขยายธุรกิจได้อย่างไรหรือจะสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างไรแต่ผมตัดสินใจที่จะวางตัวเองไว้ ในความที่แห่สังความอุดมสมบูรณ์ผมเริ่มเห็นภาพตัวเองในฐานะคนที่ประสบความสำเร็จคนที่ได้บรรลุสิ่งที่ผมต้องการแล้วผมหลับตาและจินตนาการตัวเองว่ากำลังเข้าไปในสำนักงานที่เจริญรุ่งเรืองกำลังเป็นผู้นำทีมกำลังเดินทางไปทั่วโลกกำลังรับเงินก้อนโตจากงานของผมผมไม่รู้ว่าทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไรแต่ผมรู้ว่าผมต้องยึดภาพนี้ไว้แน่นๆค่อยๆมีคนเข้ามาหาผมมีคำเชิญเข้ามาไอเดียต่างๆที่ก่อนหน้านี้ผมไม่เคยเห็นมาก่อนก็เริ่มปรากฏขึ้นเหมะ อื่นกับว่ามันมาจากที่ไหนก็ไม่รู้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นความถี่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์กล่าวไว้ว่าจิตใจที่เข้าใจได้คือของขวัญอันศักดิ์สิทธิ์และเราลืมที่จะใช้มันไปคนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตอยู่แค่เพียงกับสิ่งที่พวกเขาสามารถมองเห็นได้ยินได้สัมผัสได้แต่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจะเกิดขึ้นเมื่อคุณเชื่อมต่อกับสิ่งที่มองไม่เห็นเมื่อคุณเรียนรู้ที่จะเชื่อในสิ่งที่คุณไม่สามารถวัดได้ด้วยประสาทสัมผัสวิทยาศาสตร์เองก็แสดงให้เห็นถึงเรื่องนี้งานวิจัยมากมายยืนยันว่าอารมณ์ของเราเปลี่ยนแปลงวิธีที่สอง มองประมวลผลข้อมูลคนที่อยู่กับความกลัวและความวิตกกังวลตลอดเวลาจะหาทางออกที่สร้างสรรค์ได้ยากกว่าในขณะที่คนที่ปลูกฝังความมั่นใจและความหวังจะเข้าถึงส่วนของสมองที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมและการตัดสินใจนี่ไม่ใช่แค่เรื่องจิตวิญญาณแต่เป็นวิทยาศาสตร์พฤติกรรมของมนุษย์เมื่อฉันเริ่มเข้าใจว่าความคิดของฉันคือคลื่นพลังงานที่มีความที่สามารถดึงดูดสถานการณ์ที่สอดคล้องกันฉันก็รู้ว่าทุกอย่างเปลี่ยนไปมันเหมือนกับการเปลี่ยนช่องถ้าคุณติดอยู่กับข่าวร้ายคุณก็จะได้รับพลังงานเชิงลบนั้นแต่ถ้าคุณเอ เปลี่ยนช่องและเริ่มรับสาระสำคัญจากความรู้แรงบันดาลใจและไอเดียความถี่ของคุณก็จะเปลี่ยนไปและผลที่ตามมาก็คือคุณจะเริ่มเห็นประตูในที่ที่เคยเห็นแต่กำแพงตัวอย่างที่ชัดเจนมากคือเรื่องราวของสตีฟ จ็อบส์เขาไม่รู้แน่ชัดว่าจะสร้างผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่ปฏิวัติโลกได้อย่างไรแต่เขามีภาพที่ชัดเจนในใจเขาส่งพลังงานความคิดในความถี่ของนวัตกรรมในขณะที่คนอื่นมองสิ่งที่มีอยู่แล้วเขากลับเชื่อมต่อกับสิ่งที่ยังมองไม่เห็นและความถี่นี้เองที่เป็นแนวทางของเขาไม่ใช่เส้นทางที่พร้อมอยู่แล้วและองค์คิดถึงต่อ ตัวคุณเองคุณกำลังปรับความถี่อยู่ที่เท่าไหร่เมื่อคุณตื่นนอนในตอนเช้าจิตใจของคุณเชื่อมโยงกับความกตัญญูหรือการบ่นมากกว่ากันเมื่อคุณคิดถึงอนาคตคุณนึกถึงโอกาสหรือข้อจำกัด เพราะความจริงก็คือสิ่งที่คุณคิดอย่างเข้มข้นและสม่ำเสมอไม่ได้แค่มีผลต่ออารมณ์ของคุณเท่านั้นแต่ยังสร้างสนามพลังงานที่จะกำหนดโอกาสที่จะเกิดขึ้นด้วยฉันเรียนรู้ว่าถ้าอยากเปลี่ยนผลลัพธ์ฉันไม่ควรทำงานหนักขึ้นหรือรอโชคชะตาฉัน ต้องเปลี่ยนความถี่ภายในของฉันด้วยเหตุนี้ฉันจึงสร้างนิสัยในการจินตนาการทุกวันว่าฉันอยากไอ ไปถึงจุดไหนฉันวางตัวเองในสถานการณ์นั้นทางจิตใจจนรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของมันแล้ว การฝึกฝนนี้ช่วยให้ฉันดึงดูดลูกค้าคู่ค้าและไอเดียที่เปลี่ยนแปลงงอเส้นทางชีวิตของฉันอย่างสิ้นเชิงถ้าคุณติดอยู่กับผลลัพธ์ที่ไม่ชอบและองค์ดูความถี่ที่คุณกำลังสั่นสะเทือนอยู่อย่าพูดว่าคุณต้องการความอุดมสมบูรณ์ถ้าคุณยังคงเชื่อมต่อกับความคิดเรื่องความกลัวและความขาดแคลนนอคุณต้องตัดสินใจอย่างมีสติว่าจะเปลี่ยน นิ่งช่องและเมื่อคุณทำอย่างนั้นสิ่งที่น่าทึ่งก็จะเกิดขึ้นโลกอที่อยู่รอบตัวคุณจะเริ่มตอบสนองตามความถี่ใหม่นี้มันเหมือนกับชีวิตที่บอกว่าตอนนี้คุณพร้อมแล้วฉันจะไม่มีวันลืมคู่รักหนุ่มสาวที่ฉันได้พบในโทรอนโตพวกเขารู้สึกตื่นเต้นที่พูดถึงความฝันที่จะซื้อบ้านหลังแรกแต่ในขณะเดียวกันก็มีสีหน้าหนักใจเหมือนกับว่าความฝันนั้นไกลเกินเอื้อมฉันถามว่าอะไรคือสิ่งที่ขัดขวางและคำตอบก็มาทันทีเราไม่มีเงินนี่เป็นความคิดที่ทำให้คนส่วนใหญ่ติดอยู่และบางทีคุณอาจเคยพูดแบบ เดียวกันนี้ในบางช่วงเวลาของชีวิตคุณการเชื่อว่าเงินเป็นเงื่อนไข ในการเริ่มต้นเป็นหนึ่งในความเข้าใจผิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราได้รับการสอนเมื่อได้ยินคำตอบของพวกเขาฉันพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้พวกเขางันคุณไม่จำเป็นต้องมีเงินเพื่อตัดสินใจซื้อบ้านคุณแค่ต้องการการตัดสินใจเงินจะตามมาเองพวกเขามองฉันด้วยความไม่เชื่อเพราะดูเหมือนเป็นเรื่องไร้สาระแต่มันคือความจริงที่บริสุทธิ์สิ่งที่ทำให้คนติดอยู่ไม่ใช่การขาดทรัพยากรแต่เป็นการขาดการตัดสินใจมันเหมือนกับการพูดว่าฉันจะใช้ชีวิตได้ก็ต่อเมื่อ นี่เวลาฉันจะฝันได้ก็ต่อเมื่อมีเงื่อนไขฉันจะละงอมือทำได้ก็ต่อเมื่อมีความมั่นคงแต่ชีวิตไม่เคยมอบสิ่งเหล่านี้ล่วงหน้าเลยยอและองค์คิดดูว่ากี่ครั้งที่คุณเลื่อนสิ่งสำคัญออกไปบางทีอาจเป็นการเดินทางที่คุณอยากไปเสมอแต่ก็เลื่อนออกไปเพราะเงินยังไม่พอในบัญชีบางทีอาจเป็นธุรกิจที่คุณอยากเปิดแต่ก็เก็บไว้ในลิ้นชักเพราะไม่มีทุนเริ่มต้นบางทีอาจเป็นความสัมพันธ์เพราะคิดว่ายังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมและคุณเสียเวลาไปเท่าไหร่ในการรอเงื่อนไขที่สมบูรณ์แบบซึ่งไม่มีวันมาถึงนี่คือวัฏจักรที่ทำให้คนส่วนใหญ่ตัก ดิดอยู่ฉันได้เรียนรู้และเห็นสิ่งนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในตัวอย่างมากมายว่าการตัดสินใจเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้ทรัพยากรเคลื่อนไปในทิศทางของคุณเงินเวลาคนที่ใช่ทุกอย่างจะปรากฏขึ้นหลังจากที่คุณทุ่มเทแล้วคู่รักที่ฉันเจอในโรงแรมนั้นมองไม่เห็นสิ่งนี้เพราะพวกเขาติดอยู่กับความเชื่อที่ว่าก่อนอื่น ต้องมีเงินเสียก่อนแต่ความจริงแล้วเมื่อตัดสินใจแล้วจิตใจของคุณจะเปลี่ยนความถี่และการเปลี่ยนแปลงอนี้จะดึงดูดสิ่งที่ก่อนหน้านี้ดูเหมือนไม่มีอยู่จริงมันก็ไม่ต่างจากตอนที่ใครบางคนอยากซื้อรถคุณคงเค ยังมีประสบการณ์แบบนี้มาก่อนขณะที่มันเป็นเพียงความปรารถนาไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในขณะที่ตัดสินใจแล้วคุณจะเริ่มเห็นรถทุกคนทุกแห่งเริ่มหาโอกาสง่ายต่อการชำระเงินไอดีที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้อยู่ในแผนนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันคือจิตใจของคุณที่เปลี่ยนโฟกัสมันเหมือนกับความเป็นจริงที่เริ่มจัดระเบียบเส้นทางเพื่อให้สิ่งนั้นเป็นจริงวิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วว่านี่คือเรื่องจริงงานวิจัยแสดงให้เห็นว่าเมื่อเราตัดสินใจอย่างชัดเจนและแน่วแน่สมองจะเปิดใช้งานระบบที่เรียกว่าระบบการกระตุ้นแบบรีทิคิว หากลไกนี้ทำงานเหมือนตัวกรองที่เริ่มระบุในบรรดาสิ่งเร้าหลายพันอย่างสิ่งที่เชื่อมโยงกับเป้าหมายของคุณอย่างแม่นยำกล่าวคือโอกาสที่เคยอยู่ตรงนั้นเสมอแต่คุณไม่เคยสังเกตเห็นเริ่มโดดเด่นขึ้นต่อหน้าต่อตาคุณสิ่งนี้ช่วยอธิบายว่าทำไมหลายครั้งเราถึงพูดว่าดูเหมือนว่าตอนนี้สิ่งต่างๆเริ่มปรากฏต่อหน้าฉันหลังจากที่เราทุ่มเทกับบางสิ่งบางอย่างในที่สุดฉันเองก็เคยประสบกับเรื่องนี้เมื่อฉันตัดสินใจว่าจะเปิดบริษัทแรกของฉันฉันไม่รู้ว่าจะหาทรัพยากรได้อย่างไรแต่หลังจากการตัดสินใจแล้วละ อูก้าก็ปรากฏตัวขึ้นมาเสนอสัญญาเพื่อนก็แนะนำอุปกรณ์ที่ไม่ได้ใช้แล้ว และสามารถนำมาใช้ได้และทีละน้อยชิ้นส่วนต่างๆก็เริ่มเข้าที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยถ้าฉันติดอยู่กับความเชื่อที่ว่าต้องรอให้เงื่อนไขเหมาะสมก่อนสิ่งที่ฉันอยากให้คุณเข้าใจก็คือไม่ใช่เงินที่สร้างการตัดสินใจแต่เป็นการตัดสินใจที่สร้างเงินไม่ใช่เวลาว่างที่สร้างโครงการแต่เป็นโครงการที่ตัดสินใจแล้วที่สร้างเวลาขึ้นมาไม่ใช่การสนับสนุนที่สร้างความกล้าหาญแต่เป็นความกล้าหาญที่ตัดสินใจแล้วที่สร้างการสนับสนุนนี่คือจุดที่คนสอ ใหญ่ล้มเหลวว่าเพราะสับสนระหว่างสาเหตุและผลตอนนี้ฉันถามคุณว่าความฝันกี่อย่างที่ถูกเก็บไว้เพราะคุณเชื่อว่ายังไม่ใช่เวลาคุณเคยพูดกับตัวเองกี่ครั้งว่าจะทำเมื่อมีความมั่นคงมากขึ้นและคุณสังเกตเห็นหรือไม่ว่าความมั่นคงนั้นไม่เคยมาถึง สิ่งที่คุณอาจไม่เคยสังเกตเห็นก็คือชีวิตกำลังรอสิ่งเดียวจากคุณนั่นก็คือการตัดสินใจเมื่อมันแน่วแน่ทรัพยากรก็จะปรากฏขึ้นเมื่อมันอ่อนแอไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นเป็นเหตุผลที่การทดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตทางการเงินและส่วนตัวไม่ใช่ว่าคุณมีวิธีการตอน นี้แต่เป็นว่าคุณมีความกล้าที่จะตัดสินใจก่อนนี่คือกุญแจที่เปิดประตูที่ดูเหมือน เป็นไปไม่ได้และบางทีนี่อาจเป็นเหตุผลที่คุณกำลังฟังอยู่ตอนนี้เพราะในบางส่วนภายในตัวคุณรู้ว่าถึงเวลาตัดสินใจแล้วแม้ว่าคุณจะยังไม่เห็นวิธีการก็ตามทุกครั้งที่ฉันมองไปที่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติฉันสังเกตเห็นว่าทั้งหมดนั้นเกิดจากคนที่ตัดสินใจก่อนแล้วค่อยค้นหาเส้นทางในภายหน อังพี่น้องไร้ไม่มีคู่มือวิธีสร้างเครื่องบินแต่พวกเขาตัดสินใจที่จะบินแม้ว่าทุกคนจะเรียกพวกเขาว่าบ้าเอดมันฮิลลารีไม่แน่ใจว่าจะไปถึงยอดเขาเอเวอเรสต์ได้อย่างไรแต่เขาตัดสินใจที่จะไปให้ถึงยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกและการตัดสินใจครั้งนั้นเองที่ทำให้เขาเป็นคนแรกที่ทำสำเร็จสิ่งที่พวกเขามีเหมือนกันไม่ใช่ความรู้ทางเทคนิคที่สมบูรณ์หรือทรัพยากรที่ไม่มีที่สิ้นสุดหรือแม้แต่การยอมรับจากทุกคนรอบข้างสิ่งที่ผูกพวกเขาเข้าด้วยกันคือความเชื่อมั่นที่ไม่เปลี่ยนแปลงอการตัดสินใจที่แน่วแน่และไม่เปลี่ยนแปลงงอที่จะก้าวต่อไปแม้จะมีความไม่แน่นอนฉันเองก็ประสบกับเรื่องนี้เมื่อฉันลาออกจากงานประจำที่มั่นคงโดยไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรสำหรับหลายคนนั่นเป็นเรื่องบ้าฉันไม่มีประสบการณ์ฉันไม่มีวุฒิการศึกษาฉันไม่มีความมั่นคงทางการเงินแต่ฉันมีความชัดเจนในใจว่าฉันสามารถเป็นมากกว่าที่ฉันเป็นและนั่นคือสิ่งที่ทำให้ฉันก้าวต่อไปในตอนแรกดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ฉันไม่รู้ว่าจะดึงดูดลูกค้าได้อย่างไรจะบริหารบริษัทได้อย่างไรหรือจะแข่งขันกับธุรกิจที่ตั้งมั่นอยู่แล้วไอ ด้อย่างไรแต่ทุกครั้งที่ฉันคิดจะเลิกฉันก็จะนึกถึงการตัดสินใจที่ฉันทำไว้การตัดสินใจครั้งนั้นกลายเป็นสมอของฉันมันทำให้ฉันก้าวไปข้างหน้าแม้ในวันที่ยากลำบากที่สุดและในช่วงเวลาที่ดูเหมือนว่าไม่มีทางออกโอกาสก็เริ่มปรากฏขึ้นสิ่งที่น่าสนใจก็คือยิ่งคุณทุ่มเทมากเท่าไหร่เส้นทางก็จะเริ่มชัดเจนมากขึ้นเท่านั้นเมื่อคุณก้าวไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าคุณจะค้นพบทรัพยากรที่คุณไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อนมันเหมือนกับชีวิตที่ตอบแทนความกล้าหาญหลายคนเชื่อว่าพวกเขาต้องวางแผนทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อน นี่จะเริ่มต้นแต่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเกิดขึ้นจากความไม่แน่นอนไม่มีใครรู้วิธีสร้างเครื่องบินจนกว่าพี่น้องไร้จะทำไม่มีใครรู้วิธีไปถึงยอดเขาเอเวอเรสต์จนกว่าฮิลลารีจะตัดสินใจองค์และฉันไม่รู้วิธีสร้างธุรกิจที่ประสบความสำเร็จจนกว่าฉันจะทุ่มเทกับการตัดสินใจที่จะทำมัน รูปแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะมีกฎอยู่เบื้องหลังเมื่อคุณตัดสินใจจริงๆจิตใจของคุณจะเปลี่ยนสถานะและในสถานะใหม่นี้คุณจะเริ่มเข้าถึงไอเดียคนและสถานการณ์ที่มองไม่เห็นมาก่อนการตัดสินใจเป็นเหมือนกุญแจที่เปิดประตู อูที่ดูเหมือนไม่มีอยู่จริงแต่ในขณะที่คุณรอเงื่อนไขที่เหมาะสมทุกอย่างก็ยังคงปิดอยู่หลายคนถูกความกลัวที่จะผิดพลาดทำให้เป็นอัมพาตพวกเขาคิดว่าถ้าฉันล้มเหลวล่ะถ้ามันผิดพลาดล่ะ แต่ความจริงก็คือความล้มเหลวไม่ใช่สิ่งตรงข้ามกับความสำเร็จแต่มันเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางพี่น้องไร้ตกหลายครั้งก่อนที่จะบินได้ฮิลลารีเพชินกับความพยายามที่ผิดหวังมาก่อนที่จะไปถึงยอดเขาและฉันเองก็ทำผิดพลาดในธุรกิจแรกๆของฉันแต่ความผิดพลาดแต่ละครั้งทำให้ฉันเข้าใกล้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องมากขึ้น สิ่งที่ทำลายความฝันจริงๆไม่ใช่การล้มเหลวแต่เป็นการยอมแพ้ก่อนที่จะละองค์มองไปรอบๆคุณรู้จักคนกี่คนที่บ่นอยู่ตอนละอดเวลาฝันถึงชีวิตที่แตกต่างออกไปแต่ไม่เคยก้าวเดินไปสู่สิ่งที่พวกเขาต้องการพวกเขารอให้ความมั่นใจปรากฏขึ้นแต่ความมั่นใจไม่ได้มาเร็วกว่าการตัดสินใจมันมาภายหลังเมื่อคุณพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่าคุณทำได้นั่นเป็นเหตุผลที่ผู้ที่กล้าตัดสินใจก่อนดูเหมือนจะมีโชคไม่ใช่โชคแต่มันคือชีวิตที่ตอบสนองต่อความกล้าหาญฉันเรียนรู้ว่าการตัดสินใจเป็นเหมือนการจุดไฟในตอนแรกมันเป็นเพียงปะ ประกายไฟแต่ถ้าคุณปกป้องเปลวไฟนี้และเติมเชื้อเพลิงด้วยการกระทำทุกวันมันจะกลายเป็นไฟที่ไม่มีใครดับได้และไฟนี้เองที่ค้ำจุนคุณในช่วงเวลาแห่งความสงสัยมันเป็นไฟที่ทำให้ฉันก้าวไปข้างหน้าเมื่อทุกคนบอกว่าฉันกำลังทำผิดพลาดที่ลาออกจากงานที่มั่นคงมันเป็นไฟที่พาฮิลลารีไปถึงยอดเขาเอเวอเรสต์แม้จะมีความหนาวเย็นความเหนื่อยล้าและขาดอากาศหายใจมันเป็นไฟที่ทำให้พี่น้องไรลุกขึ้นหลังจากตกแต่ลัง ดังนั้นหากวันนี้คุณรู้สึกว่าความฝันของคุณดูใหญ่เกินไปหรือเป็นไปไม่ได้คุณควรรู้ว่าหนอ นี่คือสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ไม่ใช่สิ่งกีดขวางแต่มันเป็นคำเชิญชวนให้เติบโตคุณไม่จำเป็นต้องมีคำตอบทั้งหมดตอนนี้คุณแค่ต้องมีความกล้าที่จะตัดสินใจและเชื่อมั่นว่าเส้นทางจะปรากฏขึ้นเมื่อคุณก้าวไปข้างหน้าเพราะนี่คือวิธีที่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นเสมอและนี่คือวิธีที่ชีวิตของคุณสามารถเปลี่ยนแปลงงอได้ตั้งแต่ช่วงเวลาที่คุณเลือกที่จะเชื่อในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้และตัดสินใจที่จะก้าวไปข้างหน้า หากมีสิ่งหนึ่งที่คุณควรเก็บไว้จากช่วงเวลานี้นั่นก็คือไม่มีอะไรเริ่มต้นจริงๆจน กว่าคุณจะตัดสินใจอย่างแน่วแน่ชัดเจนและไม่เปลี่ยนแปลงงอนี่คือจุดเปลี่ยนนี่คือนิสัย ที่แยกแยะระหว่างคนที่แค่ฝันกับคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆเมื่อคุณตัดสินใจเส้นทางจะเปิดออกแม้ว่าคุณจะยังมองไม่เห็นก็ตามถ้าคุณเข้าใจสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดแล้วและก็ขั้นต่อไปกำลังรอคุณอยู่คลิปวิดีโอที่กำลังเล่นอยู่นี้จะพาคุณไปให้ลึกกว่าเดิมอีกขั้นเหมือนกับการก้าวขึ้นบันไดอีกขั้นในเส้นทางแห่งปัญญาช่วยให้คุณดีขึ้นกว่าเดิมอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณที่อยู่กับผมนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน ห้า